มามากินข้าวนะ บ้านแม่ใหญ่นึ่งข้าวเหนียวก่ำมึงดูมึงดู อ่อนอ่อน ข้าวเหนียวจิ้มลาบ อืม แซ่บแซ่บหลาย มาตุ้ยนำกัน อืมแซ่บแซ่บ พามากินข้าวนอกบ้านมึงบรรยากาศดูบรรยากาศหน้าบ้านข่อยเด้เนี่ย วิวหลักล้าน วิวหลักล้านบ้านข่อย แซ่บหลาย อืม ต้มผักกันจ่อง นั่นกินผัก สูตรสลาย สลายหยังวะเจ้ สลายหัวขี้ กินแล้วขี้อ่อนขี้แหลว ขี้บ่คาตูดคาดาก กินผัก เบาหวานเพิ่นห้ามเด้อเพิ่นห้ามกินข้าวเหนียว เพิ่นว่าข้าวเหนียวน้ำตาลมันหลายเพิ่นห้ามกินข้าวเหนียวเพิ่นบอกว่า สองเท่าข้าวเหนียวน่ะกินกินกินละสองเท่า